ต่อจากนี้ก็จะเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทักษพรศักดิ์สยามกุล ในนามของ THAC สถาบันอนุญาโตตุลาการ ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติ และผู้เข้าแข่งขันทุกท่าน เข้าสู่งานปฐมนิเทศการแข่งขัน การประนอมข้อพิพาทเชิงพาณิชย์ครั้งที่ 4 ค่ะ กิจกรรมของเรานะคะจะจัดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ หากปราศจากการสนับสนุนจากทางสปอนเซอร์นะคะ Chandler MHM Tiliki and Gibbons R&T Asia Thailand บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือ PTTEP บริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือ PTT Blumenthal Lichter and Sumedh Watson Farley and Williams Herbert Smith Freehills และบริษัทยาคูประเทศไทยจำกัดค่ะ โดยการจัดการแข่งขันการประนอมข้อพิพาทดังกล่าวนะคะ เป็นการแข่งขันโดยจัดให้มีสถานการณ์จำลองในข้อพิพาทเชิงพาณิชย์ อันจะเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนรุ่นใหม่ค่ะ มีความรู้ ความเข้าใจในการประนอมข้อพิพาท บทบาทหน้าที่ของผู้ประนอม และเน้นย้ำถึงความสำคัญของผู้ที่ทำหน้าที่ผู้ประนอมค่ะ ซึ่งไม่จำเป็นหรือจำกัดว่าจะต้องเป็นเพียงทนายความหรือนักกฎหมายเพียงเท่านั้น ซึ่งครั้งนี้ทางสถาบันก็จะมีการแข่งขันเจรจาต่อรองเพิ่มขึ้นมาด้วย อันเป็นส่วนหนึ่งของการประนอมข้อพิพาทค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากทางคุณพสิทธิ์อัศววัฒนาภรณ์ผู้อำนวยการสถาบันอนุญาโตตุลาการ มาเป็นประธานในพิธีค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ขอเชิญท่านประธานในพิธี คุณพสิทธิ์อัศววัฒนาภรณ์ผู้อำนวยการสถาบันอนุญาโตตุลาการขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับท่านวันนี้มาผมตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้จัดงานมานานแล้วอะนะครับหลบโควิดนะครับก็ไม่ได้จัดงานนะทุกท่านนี่ อะไรฮะ ดูแลตัวเองดีมากนะส่วนผมนี่เป็นประเภทแบบว่าไม่ค่อยดูแลตัวเองเลยนะครับก็ขออนุญาตนะไม่ได้ใส่แมสนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะแล้วก็ขอบคุณทางบ้านด้วยนะครับวันนี้เป็นวันปฐมนิเทศนะครับเราจัดงานวันนี้ครั้งที่4แล้วนะครับทุกครั้งก็จะมีการปฐมนิเทศแบบนี้นะครับเพราะว่า เข้าใจว่าหลายคนอาจจะเป็นครั้งแรกนะครับที่มาลงสนามแข่งขันในลักษณะนี้ก็ต้องมาแนะนำกันนะครับแล้วก็เลยอยากจะให้พวกเรานะครับภูมิใจว่าอาจจะเป็นชุดสุดท้ายนะที่จะมา ปฐมนิเทศเป็นทางการแบบนี้นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย เตรียมกล้องเตรียมเครื่องไว้เต็มที่เลยจะอัดบรรยากาศวันนี้นะครับแล้วก็จะส่งต่อให้รุ่นน้องคุณดูไปเรื่อยๆนะครับงวดหน้าเนี่ยปฐมนิเทศก็จะเป็นทรงแบบมาถามตอบอย่างเดียวแล้วนะครับแต่วันนี้ ยังเป็นรูปแบบเต็มอยู่นะครับก็จะมีพิธีเปิดอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะมีการอธิบายนะครับเกี่ยวเรื่องการประนอมข้อพิพาทและการเจรจานะครับอธิบายให้ท่านฟัง ราวๆ1ชั่วโมงใช่ไหมประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็จะมีสถานการณ์จำลองอันนี้น่าสนใจมากเลยนะผมก็ไปเรียนเชิญท่านผู้ประนอมของผมทั้งหมด6คนเนี่ย จะมาเล่นให้ดูนะครับว่า ใน วิถีของการแข่งขันเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับเราก็จะแบ่งการแข่งขันเป็น2ประเภทนะครับแบ่งเป็นทีมผู้ประนอมกับแบ่งเป็นทีมเจรจา นะครับทีมผู้ประนอมก็จะมีหลักการของเขาเดี๋ยวเราฟังนะครับก็จะมีพี่มาอธิบายให้ฟังครึ่งชั่วโมงไม่ก็ได้อะไรนะ เผินๆเอาแบบว่า พอเห็นภาพแต่ผมเชื่อว่าหลายคนมีพื้นความรู้มาแล้วนะครับจากนั้นมาเขาจะแจกหนังสือให้คุณเล่มหนึ่งคุณก็ไปอ่านนะครับแล้วก็จะไปค้นหาอะไรเพิ่มเติมก็ได้เดี๋ยวนี้เด็กๆเก่งมากนะเก่งกว่าที่ผมคิดเยอะเลย นะครับแล้วก็เรื่องการเจรจาเขาจะอธิบายให้คุณฟังเอกสารในนั้นก็มีนิดหน่อยนะครับแล้วคุณก็ไปค้นเอานะครับหลักการเจรจาต่อรอง อะไรต่อไม่อะไรนะครับ ก็ เราจะแข่งขันทั้งหมดทราบแล้วเนาะ เริ่มแต่รอบแรกนะแข่งกัน3ข้อนะครับ3ข้อแข่งเหมือนกันหมดเลยแต่เวลาไม่เท่ากัน ก็เลยเคยมีคนมาถามผมนะว่า เฮ้ยแล้วเดี๋ยวอ่ะ เด็กกลุ่มที่2ไปแอบฟังกลุ่มที่1แข่ง แล้วตัวเองจะได้เปรียบอะไรแบบนี้นะฮะ ผมบอกว่าอย่าเลยครับคุณลอกข้อสอบไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นเทคนิคประจำตัวคุณคุณจะไปลอกเขามันไม่เป็นธรรมชาติอ่ะ ใช่ไหมฮะแล้วคุณจะไปลอกได้ไงฮะเป็นท่องของผมเลยเฉยๆนะครับโอ้อยากจะไปดูได้เลยฮะผมเฉยๆเสร็จแล้วก็เลยบอกเขาว่างั้นนะเด็กกลุ่มที่1เนี่ยก็สลับมาเป็นกลุ่มที่2แล้วกันแล้วเอากลุ่มที่2ไปแข่งก่อนในข้อถัดไปอะไรแบบนี้ นะครับเพราะนั้นไม่ต้องกลัวครับทุกอย่างโปร่งใสนะที่นี่แล้วก็ ใช้วัดความรู้ความสามารถของพวกเราเอานะครับสนุกมากเชื่อผมนะครับแต่ว่าเสียดายตอนแรกจะจัดที่นี่หมดเลยนะการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงนะครับก็เลยคุยไปคุยมาสถานการณ์ไม่แน่ไม่นอนนะครับสถานการณ์โควิดไม่แน่ไม่นอนก็อยากกันนั้นเลยก็เลยตัดสินใจว่าจัดออนไลน์ไปดีกว่านะครับแล้วก็วันนี้ก็เลยบอกว่าวันนี้ก็เป็นไฮบริดแล้วกันนะครับเผื่อหลายท่านเนี่ยจะได้มีโอกาสมาสัมผัสนะครับบรรยากาศที่นี่เสียดายนะครับไม่ได้มาได้นั่งในห้องแล้วก็ได้เจอคนแล้วก็มันมีความกดดันอยู่นะกับการนั่งต่อหน้าคนอื่นแล้วก็พูดคุยนะสำหรับผมนะกับการที่มันอยู่ออนไลน์เนี่ย ความกดดันสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันต่างกันนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรก็เท่าที่สถานการณ์จะเอื้ออำนวยนะครับก็ปีที่แล้วก็จัดออนไลน์มาทีนะครับก็พอได้นะครับพอได้ก็ตะกุกตะกักอะไรกันบ้างนะครับแต่ว่า ก็ได้อีกแบบนะบางคนก็นั่งอยู่ในสวนนะครับบางคนก็ไปนั่งอยู่ในคาเฟ่อะไรอย่างงี้นะมีไม่รู้นะครับก็ดีนะครับก็แล้วแต่นั่งอยู่ตรงไหนก็เข้ามาทำนะครับทีมผู้ประนอมเนี่ยคุณจะสังเกตนะครับเราไม่ได้บังคับนะ ว่าต้องเรียนคณะนิติมานะครับเพราะว่าเรื่องการเจรจาต่อรองก็ดีเรื่องการประนอมข้อพิพาทก็ดีมันเกิดขึ้นกับข้อพิพาททุกประเภทนะครับแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นนักกฎหมายนะที่จะมาเป็นผู้ประนอมได้อันนี้ผมจะเน้นเลยเพราะนั้นหลายท่านก็จะเอ๊ะประนอมข้อพิพาททำไมไม่ใช้นักกฎหมายไม่ใช้ฮะแล้วถ้าคุณมีโอกาสมาเรียนหลักสูตรกับผมนะครับทุกๆครั้งเนี่ยถ้ามีคนมาพูดเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าอะไรรู้ไหมฮะเขาบอกว่านักกฎหมายเนี่ยคือผู้ประนอมที่ ที่อะไร ที่ห่วยที่สุดฮะคุณลงนั่งปุ๊บ คุณจะฟังเสร็จแล้วอีนี่ผิด อีนี่ผิด ทำไมสิทธิของคุณจ่ายแล้วคุณจะไปประนอมเขามาคุณฟ้องเขาเลยผู้ประนอมบางคน ล่อซะเลยนะอย่าประนอมเลยครับฟ้องดีกว่าจะได้เต็มๆไปเลยนะอันนี้ตกเลยนะ <laughs> อะไรเงี้ยทีนี้คุณจะสังเกตว่าทีมเจรจาเนี่ย เราก็จะล็อกว่าต้องมีนักกฎหมายหนึ่งคน นะอันนี้เนี่ยตั้งใจนะครับเพราะว่าตั้งใจอยากจะให้เห็นบทบาทของทนายความนะครับในการที่จะเข้ามาช่วยลูกความของเรานะครับในการเจรจาต่อรองในการประนอมข้อพิพาท เข้ามาช่วยนะทีนี้หลายคนก็จะไม่เข้าใจบทบาทของทนายความนะครับ หลายครั้งเราก็จะพบว่า ทนายความมาถึงจะบัฟ เฮ้ยคุณเนี่ยกู้เงินผมไปมันเกิน 2,000 นะไม่ได้ลงนามผมมานั่งคุยคุณก็ดีแค่ไหนแล้วจะเอาหรือไม่เอาไม่เอาเลิกกันเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยมาขู่ก็มีนะขู่เพราะนั้นก็จะไม่ใช่ธรรมชาตินะครับที่เราต้องการ ลูกความคุณเป็นผู้นำในสถานการณ์บางอย่างที่ลูกความคุณ พูดไม่ได้หรือว่าติดขัดนะครับทนายจะช่วย นะครับแล้วก็ทนายก็จะพูดแล้วทนายเนี่ยก็จะเป็นทนายในลักษณะเหมือนกับเราช่วยเขาร่างนิติกรรมสัญญาเวลาเขาคิดดีลใหม่ๆได้อะหรือว่าโครงสร้างอะเขาต้องการโครงสร้างข้อตกลงแบบนี้แบบนี้เนี่ยบังคับได้ตามกฎหมายหรือไม่อะไรเนี่ยบางทีลูกความเราไม่รู้ใช่ไหมฮะ ในชีวิตจริงเนี่ยลูกความเราไม่มีความรู้กฎหมายทนายจะช่วยแนะนำตรงนี้ครับว่า คุณทำอย่างนี้มันจะเกิดผลอะไรคนทำอย่างนี้จะเกิดผลอะไรแล้วก็สามารถจะสอบถามเรื่องดีลอะนะครับกับอีกฝั่งหนึ่งได้ว่าดีลของคุณหน้าตาเป็นยังไงมันจะมีผลบังคับทางกฎหมายไหมอะไรยังไงนะครับก็จะช่วยพูดกันได้นะครับแล้วก็จะช่วยพูดกับลูกความคุณในเกิดมีประเด็นปัญหาข้อกฎหมายเหตุที่ผมจำเป็นต้องมีนักกฎหมายคนหนึ่งแล้วก็ทำเป็นทนายความนะครับในการประนอมข้อพิพาทนะครับสำหรับทีมเจรจา ก็เพราะว่ามันมักมีคำกล่าวอยู่เสมอๆไม่รู้พวกคุณได้ยินหรือเปล่านะครับว่าในการประนอมข้อพิพาทเนี่ยไม่ควรจะเอาทนายเข้ามายุ่ง ตัดทนายออกไปเลย นะครับทนายนี่แหละตัวทำให้ยุ่งทำให้เจรจาไม่สำเร็จเราก็จำเป็นต้องลบทัศนคตินี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ลบทัศนคตินี้ ทนายความก็จะไม่สนับสนุนครับ ให้ลูกความเนี่ย มาประนอมข้อพิพาทเพราะอะไร เรื่องมันง่ายมากใช่ไหม แนะนำให้ลูกความมาประนอมข้อพิพาทลูกความบอกเอามึงไม่ต้องมา <laughs> ถามว่าทนายความที่ไหนมันจะแนะนำครับแนะนำไปเพื่อตัดทางทำมาหากินตัวเองใช่ไหมมันจะไม่แนะนำไม่ได้ฮะเราต้องลบทัศนคติทนายยังมีบทบาทนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับคุณไปเจรจาต่อรองอ่ะแล้วคุณต้องการจะลงทุนการค้าการขายอะไรต่อไปคุณก็ต้องมีทนายมาปรึกษาใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันคุณมีข้อพิพาทแล้ว คุณจะตกลงกับเขาใหม่คุณจะมาเจรจาเขาใหม่เพื่อสร้างดีลใหม่เพื่อแก้ไขข้อสัญญาเก่า ก็ต้องมีทนายมาช่วยแนะนำว่าเฮ้ยโครงสร้างมันเป็นยังไงอะไรทำได้ทำไม่ได้กว้างขวางแค่ไหนเพราะฉะนั้นบทบาทของทนายก็ จะหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะช่วยลูกความตลอดนะครับช่วยลูกความเจรจาได้ด้วย ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับแต่ตัวเองเนี่ยจะเน้นไปทางกฎหมายนะครับเพื่อว่าเกิดมีประเด็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับดีลที่เราได้มาจากการ ประนอมข้อพิพาทนะครับก็จะช่วยแนะนำลูกความได้ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับก็ หวังว่าคงจะได้รับ ความรู้นะครับสนุกสนานนะครับไปกับการแข่งขันนะครับปีนี้ทีมส่งมาเป๊ะพอดีเลยนะครับเป๊ะมากเลยเพราะว่ามีทีมเจรจา30มีทีมประนอมอยู่15แต่ว่ามีสำรองอยู่นะครับทีนี้ทีมสำรองนี่เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับแต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกเลยนะที่เราเก็บเงินนะครับค่าสมัครปีต่อๆเนี่ยปีก่อนเนี่ยไม่ได้เก็บนะครับเหตุที่เก็บเพราะเราไม่ได้อยากได้ตังค์นะเพราะตังค์500นี่เก็บมาไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับเพราะจัดนี่ให้ความรู้แต่ว่าจำเป็นต้องเก็บเพราะว่ามันมีหลายครั้งที่เราพบว่าเด็กพอมาสมัครแล้วเนี่ยเทเราวันสุดท้ายเลย อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็โหไอ้ตารางตะเริงมันเคลื่อนหมดเลยอะแล้วต้องจับคู่ใหม่อะไรแบบนี้ นะครับเพราะนั้นก็ จะทำให้เราเหมือนเกิดว่าเฮ้ย เราจ่ายตังค์มาแล้วอะเนาะทุกคนก็เฮ้ยจ่ายตังค์มาแล้วยังไงเราก็ต้องมาเล่นแล้ววะไม่เล่นไม่ได้ละใช่ไหม อะไรแบบนี้นะเหมือนคุณไปสมัครสอบอะถึงแม้คุณจะไม่เตรียมตัวสอบเลยนะเฮ้ยยังไงเราก็ต้องไปสนามสอบใช่ไหม กามั่วไปกาดิ่งกาอะไรก็จะไปแล้ววะ มันก็เป็นอันนี้นะแล้วก็ จะช่วยทำให้คุณรู้สึกว่าการแข่งขันนี้มันมีคุณค่าสำหรับคุณนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะ คุณตกรอบแรกนะ คุณตกรอบแรกนะ แต่ผมเชื่อว่าคุณได้ความรู้แล้วก็เสียดายเนาะเสียดายที่เราไม่ได้มาเจอกันครบหน้าอย่างนี้นะคุณเชื่อไหมถ้าเกิดว่าเรามาแข่งขันอย่างเงี้ยนะ2 วันนะคุณเจอเพื่อนเจออะไรโอ้ยได้มิตรภาพใหม่เผลอๆไปนัดกันกินหมูกระทะอีกอะไรแบบนี้นะครับขนาดวันนั้นน่ะปีที่แล้วนะเล่าให้ฟัง ปีที่แล้วก็เจอกันวันเดียวเองนะ วันที่มารับรางวัลนะ เขาสนิทกันแล้วนะ ก็คุยกันจ้องแจ้งจ้องแจ้งจ้องแจ้งอะไรเงี้ยนะทำให้ผมเขินไปเลยนะผมมาแจกรางวัลผมเขินเลยผมไม่รู้จักใครสักคน อะไรแบบนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็กล่าวให้ฟังถึงที่ไปที่มานะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยให้ สังคมไทยเราเลยก็ได้นะครับเข้าใจและรู้จักการประนอมแล้วก็ใช้การประนอมข้อพิพาทเนี่ยในการแก้ไขปัญหากันมากขึ้นนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะนำทัศนคติที่ดีๆเนี่ยเกี่ยวเรื่องการประนอมข้อพิพาทเนี่ยนะครับว่ามันแก้ปัญหาได้จริงเนี่ยออกไปสื่อสารต่อไปในสังคม นะครับข้างนอกก็ขอขอบคุณนะครับแล้วขอให้มีความสุขนะครับตลอดการแข่งขันตลอดไปเลยนะครับแล้วก็ปีหน้ามีโอกาสนะครับกลับมาดูน้องๆเราทำต่อนะโอเคครับขอบคุณมาก
ขอกราบขอบพระคุณคุณพสิทธิ์อัศววัฒนาภรณ์ผู้อำนวยการสถาบันอนุญาโตตุลาการ ท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงค่ะสำหรับลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการบรรยายการเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มการแข่งขัน อธิบายกฎกติกาการแข่งขัน เกณฑ์การตัดสิน ข้อบังคับการประนอมของสถาบันอนุญาโตตุลาการค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ข้อกำหนดการแข่งขันกันเลยนะคะ การแข่งขันค่ะจะจัดขึ้นทั้งสิ้น 4 วันนะคะ ได้แก่วันที่ 25 ถึงวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ โดยเวลาในการแข่งขันแต่ละรอบนะคะ รอบคัดเลือกก็คือโจทย์ที่ 1 ถึงโจทย์ที่ 3 จะมีเวลาให้ทั้งหมด 50 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะคัดทีมเจรจาเหลือแค่ 16 ทีม และทีมผู้ประนอมเหลือแค่ 8 ทีม เพื่อแข่งขันในโจทย์รอบน็อกเอาท์ถัดไปค่ะ คือโจทย์ที่ 4 ถึงโจทย์ที่ 7 นะคะ โดยจะมีเวลาในการแข่งขันให้ทั้งหมด 90 นาทีค่ะ เมื่อจบการแข่งขันนะคะ คณะกรรมการจะใช้เวลาลงคะแนนอีกทั้งสิ้น 10 นาที และจะให้ข้อคิดเห็นหรือ feedback กับทีมผู้แข่งขันค่ะ โดยใช้ระยะเวลาทั้งหมดนะคะ ไม่เกิน 10 นาที หากทีมผู้เข้าแข่งขันที่มาช้ากว่าเวลาแข่งขันที่กำหนดไว้แต่ละรอบเกินกว่า 15 นาทีนะคะ จะถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันทันทีค่ะสำหรับการแข่งขันในรอบคัดเลือกนะคะ จะเป็นการจัดการแข่งขันในวันที่ 25 ถึง 26 มกราคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ โดยจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งสิ้น 3 โจทย์ด้วยกันนะคะ สำหรับโจทย์ข้อที่ 1 ค่ะ ผู้สมัครจะได้รับข้อมูลทั่วไป และข้อมูลลับ โดยทีมเจรจาเท่านั้นนะที่จะแบบได้ข้อมูลลับของฝ่ายตัวเองค่ะ ล่วงหน้าก่อนเวลาการแข่งขันจากอีเมล marketingthac.team@gmail.com ในวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2565 เวลาบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปค่ะ ในส่วนของโจทย์ข้อที่ 2 และโจทย์ข้อที่ 3 นะคะ ผู้สมัครจะได้รับโจทย์ 1 ชั่วโมงก่อนเวลาการแข่งขันในรอบนั้นๆ จากอีเมลเช่นเดิมค่ะ marketingthac.team@gmail.com สำหรับการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์นะคะ วันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ ผู้เข้าแข่งขันจะได้รับโจทย์ 1 ชั่วโมงก่อนเวลาการแข่งขันเช่นเดิมนะคะ จากอีเมล marketingthac.team@gmail.com ค่ะ สำหรับการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศและ รอบชิงชนะเลิศนะคะ ก็ยังคงใช้ระบบน็อกเอาท์เช่นเดิมค่ะ จะเป็นการจัดแข่งขันในวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2565 โดยผู้แข่งขันนะคะจะได้รับโจทย์ 1 ชั่วโมงก่อนเวลาการแข่งขัน จากอีเมล marketingthac.team@gmail.com ค่ะสำหรับการแข่งขันรอบน็อกเอาท์นะคะ หมายความถึงการแข่งขันที่เมื่อแพ้แล้วจะถูกคัดออกทันทีค่ะ ห้ามนะคะ ห้ามมิให้ทีมผู้ประนอมหรือทีมเจรจาทีมใด แพร่ข้อมูลลับและข้อมูลทั่วไปให้บุคคลใดรับรู้ หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลลับและข้อมูลทั่วไประหว่างทีมผู้แข่งขันด้วยกัน ถ้ามีการเผยแพร่ หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลลับและข้อมูลทั่วไปดังกล่าว ทางสถาบันอนุญาโตตุลาการขอสงวนสิทธิ์ในการตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันทันทีค่ะ หากทีมผู้ประนอมหรือทีมเจรจาทีมใด ทราบถึงการเผยแพร่ข้อมูลลับและข้อมูลทั่วไปดังกล่าว ที่อาจจะทำให้ผู้เข้าแข่งขันเสียผลประโยชน์นะคะ ให้ส่งหลักฐานมาที่เจ้าหน้าที่คุณทักษพรได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรที่ปรากฏอยู่บนสไลด์ หรืออีเมล marketingthac.team@gmail.com ทั้งนี้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้แจ้งเบาะแสจะถูกทางเราเก็บไว้เป็นความลับนะคะสำหรับทีมเจรจาค่ะ จะต้องส่งแผนการเจรจาให้แก่แอดมินประจำห้องการแข่งขันก่อนล่วงหน้า 15 นาทีก่อนเริ่มการแข่งขัน โดยให้ส่งไฟล์ในรูปแบบ PDF นะคะ และตั้งชื่อเป็นชื่อทีม _ ห้องการแข่งขันในรอบนั้นๆค่ะสำหรับชื่อห้องการแข่งขันนะคะ เดี๋ยวจะปรากฏอยู่ในตารางการแข่งขันที่ส่งให้ในวันพรุ่งนี้อีกทีนึงค่ะ ส่วนแอดมินประจำห้องการแข่งขันนะคะ ความจริงจะอยู่ในกลุ่ม LINE ที่ทุกคนอยู่กันแล้วคือ NMC 4 นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อห้องการแข่งขันค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นเกณฑ์การให้คะแนนของทีมผู้ประนอมค่ะ โดยจะแบ่งเป็นตามนี้เลยนะคะ 1. การกล่าวเปิดของผู้ประนอมข้อพิพาท 2. การสำรวจประเด็นปัญหา 3. การกำหนดประเด็นเจรจา 4. มีการใช้การประชุมแยกฝ่ายอย่างเหมาะสม 5. การฟังอย่างตั้งใจและเข้าใจ 6. การบริหารอารมณ์ 7. ศักยภาพในการสื่อสาร 8. การรักษาผลประโยชน์ของคู่พิพาท 9. ความร่วมมือระหว่างทีมผู้ประนอมทั้งสองท่าน 10. บุคลิกภาพและความมั่นใจในการทำการประนอมข้อพิพาท เดี๋ยวเราจะลองมาลงลึกกันที่แต่ละเกณฑ์การให้คะแนนทีมผู้ประนอมเลยนะคะสำหรับหัวข้อแรกค่ะ คือการกล่าวเปิดของผู้ประนอมข้อพิพาท เราจะดูกันที่ความถูกต้องและครบถ้วนของกระบวนการกล่าวเปิด การสื่อให้เห็นความสำคัญของกระบวนการ แสดงบทบาทหน้าที่ของผู้ประนอม การสร้างความเข้าใจในกระบวนการแก่ผู้พิพาทขออภัยค่ะ แก่คู่พิพาทตามแนวทางในการปฏิบัติของผู้ประนอม ระยะเวลาในขั้นกล่าวเปิดนะคะ ไม่ควรเกิน 7 นาทีต่อ1การแข่งขันค่ะ 2. การสำรวจประเด็นปัญหา ใช้ทักษะของผู้ประนอมในการค้นหาประเด็นที่เป็นปัญหาระหว่างคู่พิพาท ลักษณะของการตั้งคำถามของผู้ประนอมในการหาประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น มีการกระตุ้นให้คู่พิพาทพูดถึงความต้องการที่แท้จริงหรือไม่ค่ะ การกำหนดประเด็นในการเจรจา ใช้ทักษะของผู้ประนอมในการกล่าวทวนสรุปข้อเท็จจริงของคู่พิพาทแต่ละฝ่าย นำเสนอรายการความต้องการของคู่พิพาททั้งสองฝ่ายได้ถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ มีการกำหนดประเด็นในการเจรจาได้อย่างเหมาะสมค่ะ หัวข้อที่ 4 นะคะ คือมีการใช้การประชุมแยกฝ่ายอย่างเหมาะสม กล่าวคือมีการใช้การประชุมแยกฝ่ายอย่างเหมาะสมตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ การอธิบายคู่พิพาทเข้าใจถึงกระบวนการการประชุมแยกฝ่าย และใช้ระยะเวลาในการประชุมแยกฝ่ายอย่างเท่าเทียมค่ะ การฟังอย่างตั้งใจและเข้าใจ เป็นพฤติการลักษณะท่าทางต่างๆของผู้ประนอมนะคะ ว่าเราได้ฟังอย่างตั้งใจและเข้าใจจริงหรือไม่ ความสามารถในการจับใจความสำคัญของสิ่งที่ทีมเจรจาแต่ละฝ่ายพูดถึง การให้ความสำคัญกับคู่พิพาททั้งสองฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน การบริหารอารมณ์ ผู้ประนอมสามารถควบคุมถึงอารมณ์ของตัวเองได้ ควบคุมสถานการณ์โดยรวมในห้องประชุมได้มากน้อยเพียงใด ในจุดๆนี้ก็จะมานำในเกณฑ์การให้คะแนนในส่วนของการบริหารอารมณ์นะคะ 7. ศักยภาพในการสื่อสาร การแทรกแซงในเวลาที่เหมาะสม เพื่อชี้แนะกระบวนการในการประนอมข้อพิพาท มีการใช้ภาษากายที่เหมาะสมหรือไม่ 8. การรักษาผลประโยชน์ของคู่พิพาท การชี้แจงผลประโยชน์ของคู่พิพาท การระบุผลประโยชน์ร่วมและผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกัน และช่วยคู่พิพาททั้งสองฝ่ายหรือก็คือทีมเจรจาของเรานะคะ ในการสร้างผลประโยชน์ 9. ความร่วมมือระหว่างผู้ประนอมทั้งสองท่าน ก่อนที่จะแจกแจงรายละเอียดของเกณฑ์ข้อนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอแจ้งก่อนว่าผู้ประนอมนะคะ ถึงแม้เราจะให้เป็นทีมละ 2-3 คน แต่ใน1รอบการแข่งขันนะคะ จะให้แข่งทีละ 2 คนเท่านั้น ฉะนั้นหากสมมุติว่าใน1ทีมมีผู้แข่งขัน 3 คนอยู่ในทีมประนอมนะคะ ก็สามารถสลับกันขึ้นมาในรอบถัดไปได้ค่ะ ในเกณฑ์ข้อนี้นะคะ เราก็จะดูที่ความร่วมมือและการประสานงานของผู้ประนอมทั้งสอง มีการเตรียมตัวก่อนเข้าประนอมมากน้อยเพียงใด มีการให้ความช่วยเหลือและแบ่งงานกันทำอย่างเหมาะสม และ 10 ค่ะ คือเรื่องบุคลิกภาพและความมั่นใจในการทำการประนอมข้อพิพาท โดยเราจะพิจารณาจากลักษณะท่าทางและบุคลิกภาพโดยรวมนะคะ ของผู้ประนอมทั้งสองคนเลย เช่น ท่านั่งและน้ำเสียงที่เหมาะสมค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นเกณฑ์การให้คะแนนของทีมเจรจาค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันดังนี้นะคะ 1. การร่วมกันสร้างทางเลือกที่สร้างสรรค์ 2. การสร้างความสัมพันธ์และการแก้ปัญหา 3. การกล่าวเปิดของผู้เจรจา 4. การให้ความสนใจ 5. การรวบรวมข้อมูล 6. การร่วมมือกับอีกฝ่าย 7. การทำงานเป็นกลุ่มและการประสานงานระหว่างกัน 8. ศักยภาพในการเจรจา 9. การใช้ผลประโยชน์จากการขอโทษค่ะ การใช้ประโยชน์จากผู้ประนอมอย่างเหมาะสม 10. การเขียนแผนเจรจาและกลยุทธ์ในการเจรจานะคะ และก็เช่นเดียวกันค่ะ ทีมเจรจาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ฝ่ายนะคะ ในแต่ละรอบการแข่งขัน และถึงแม้ว่าผู้แข่งขันในทีมเจรจาจะประกอบไปด้วยจำนวนสมาชิก 2-4 ท่าน แต่จะต้องเลือกแค่ 2 ท่านเท่านั้นค่ะ ที่จะมาแข่งในแต่ละรอบนะคะ โดยท่านหนึ่งจะเป็นตัวความหรือคือคู่ความ ส่วนอีกท่านหนึ่งจะรับบทเป็นทนายความค่ะสำหรับเกณฑ์การให้คะแนนทีมเจรจาในข้อแรกนะคะ คือการร่วมกันสร้างทางเลือกที่สร้างสรรค์ เราจะดูไปที่สร้างทางเลือกเพื่อตอบสนองความต้องการและความสนใจค่ะ พยายามที่จะตอบสนองความต้องการของผู้อื่น และการประเมินตัวเลือกที่สร้างโดยอีกฝ่ายอย่างเป็นธรรม 2. การสร้างความสัมพันธ์และการแก้ไขปัญหา คือการแสดงออกถึงความเต็มใจและให้ความร่วมมือดีในการประนอมข้อพิพาท มีความคิดริเริ่มในการสร้างแนวทางแก้ไขปัญหา การเปิดเผยข้อมูลลับและกลยุทธ์วิธีการในการสร้างความสัมพันธ์ อย่างที่ได้แจ้งไปข้างต้นนะคะ คือทีมเจรจาจะได้ทั้งข้อมูลทั่วไปและข้อมูลลับของฝ่ายตัวเองค่ะ ในขณะที่ทีมประนอมนะคะ จะได้แค่ในส่วนของข้อมูลทั่วไปเท่านั้นค่ะ 3. การกล่าวเปิดของผู้เจรจา แสดงความมั่นใจในกระบวนการระงับข้อพิพาท ใช้ทักษะในการนำเสนอข้อพิพาท การแสดงความคิดเห็นโน้มน้าวใจเพื่อที่จะชักจูงทีมเจรจาอีกฝ่ายค่ะ 4. การให้ความสนใจ จะเป็นในเรื่องของการประเมินจุดแข็งและจุดอ่อน รวมไปถึงการระบุความต้องการที่แท้จริงของลูกความค่ะ ระบุผลประโยชน์ร่วมกันและผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกัน 5. การรวบรวมข้อมูล จะต้องเป็นการรวบรวมโดยไม่ใช้ความคิดเห็น หรือจะเป็นการใช้ข้อมูลนะคะ มากกว่าการใช้อารมณ์ ตอบคำถามที่เกี่ยวข้องเพื่อค้นหา และรวบรวมข้อมูลและถามคำถาม เพื่อที่จะเข้าใจความต้องการของอีกฝ่ายค่ะ กลยุทธ์ในการถามคำถามที่คู่พิพาทไม่เต็มใจจะตอบเองก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ 6. การร่วมมือกันกับอีกฝ่าย มีปฏิสัมพันธ์กับอีกฝ่ายค่ะ โดยเป็นการหาวิธีแก้ไขปัญหาหรือข้อบกพร่องร่วมกันนะคะ โดยต้องเป็นแนวทางที่มีหลักการ การสร้างความปรองดอง และความไว้วางใจค่ะ การใช้ทักษะการฟังอย่างตั้งใจหรือ active listening และสร้างบรรยากาศในเชิงบวกต่อกัน 7. การทำงานเป็นกลุ่มและการประสานงานระหว่างกัน ประสิทธิภาพของการทำงานเป็นทีมร่วมกัน ความไว้วางใจและความเชื่อมั่นในความสามารถของกันและกัน การสื่อสารระหว่างกัน การรับผิดชอบร่วมกัน และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน รวมไปถึงการให้คำปรึกษาทางกฎหมายนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับกระบวนการระงับข้อพิพาทด้วยค่ะ 8. ศักยภาพในการเจรจา ความสำเร็จในการปกป้องผลประโยชน์ของฝ่ายตน แนวทางที่สร้างสรรค์ในการนำไปใช้เพื่อบรรลุเป้าหมาย เหตุผลของความล้มเหลวในการเจรจาไกล่เกลี่ย ถ้ามีนะคะ บทสรุปของการเจรจาไกล่เกลี่ย การจัดการอารมณ์ และการรับมือกับการต่อรองค่ะ 9. การใช้ประโยชน์ของผู้ประนอมอย่างเหมาะสม เป็นการเลือกใช้ผู้ประนอมข้อพิพาทอย่างสร้างสรรค์ เหมาะสมกับเวลาและมีประสิทธิภาพนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการค่ะ เช่นการเสนอขอผู้ประนอมในการประชุมแยกฝ่ายด้วยตัวเองค่ะ และ 10 นะคะ สุดท้ายคือการเขียนแผนเจรจาและกลยุทธ์ในการเจรจา แผนการเจรจานะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยพิจารณาถึงความชัดเจนในความต้องการของตนค่ะ มีการดำเนินการเจรจาไปตามแผนเจรจาในทิศทางที่ได้กำหนดไว้ และกลยุทธ์โดยรวมเพื่อจัดการกับข้อพิพาทก็ต้องถูกเขียนลงไปในแผนเจรจาเช่นเดียวกันนะคะสำหรับการแต่งกายและสถานที่ เนื่องจากว่าเป็นการแข่งขันออนไลน์นะคะ ผู้เข้าแข่งขันสามารถแต่งกายด้วยชุดไพรเวทที่สุภาพได้ค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะ สามารถสวมกางเกงได้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้รบกวนผู้แข่งขันสวมรองเท้าหุ้มส้นนะคะสำหรับสถานที่สำหรับทำการแข่งขันของผู้เข้าแข่งขันนะคะ อยากจะรบกวนให้เป็นสถานที่เงียบไม่มีเสียงรบกวน แล้วก็ขอความร่วมมือไม่แข่งขันในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านนะคะ เนื่องจากอาจจะส่งผลต่อการให้คะแนนของกรรมการได้ค่ะค่ะ มีผู้แข่งขันท่านใดมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมไหมคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะสำหรับทาง Zoom นะคะ ก็สามารถกด raise hand หรือยกมือขึ้น หรือว่าพิมพ์คำถามเข้ามาในช่องแชทได้เช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นครั้งละ 2 คนต่อการแข่งขันค่ะ ก็สามารถสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็น A B C D ก็รอบแรกอาจจะเป็นน้อง A กับน้อง B แข่ง ส่วนรอบที่ 2 ก็อาจจะเป็นน้อง C กับน้อง D แข่งค่ะ เพราะว่าแน่นอนว่าทุกทีมนะคะ ว่ารับประกันว่าได้แข่งขันอย่างน้อย 3 ครั้งแน่นอนค่ะ เพราะว่าจะมีทั้งหมดโจทย์รอบคัดเลือก 3 โจทย์นะคะ หากใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ
รอบหนึ่งของการแข่งขันประมาณกี่นาทีคะ
50 นาทีค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีตอนกรรมการให้คะแนนอีก 10 นาที แล้วก็จะมีกรรมการให้ feedback อีก 10 นาที ดังนั้นจะรวมแล้วเป็น 1 ชั่วโมงกับอีก 10 นาทีค่ะ ในตารางเราจะปรากฏเป็น 1 ชั่วโมง 10 นาทีไม่ต้องตกใจนะคะ แต่เวลาจริงๆ เราจะมีแค่ 50 นาทีในการพูดคุยกันในการประนอมข้อพิพาทเท่านั้น โดยจะมีทางทีมงานให้สัญญาณเตือนนะคะ เมื่อเหลืออีก 10 นาทีหมดเวลาจะมีการยกป้าย และอีก 5 นาทีหมดเวลาก็จะมีการยกป้ายเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะแล้วก็ ทีมสำรองจะทราบได้อย่างไรครับว่าจะได้เข้าแข่งขันหรือไม่
เดี๋ยวจะมีการติดต่อกลับไปนะคะ หากมีทีมที่สละสิทธิ์ค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันจำเป็นต้องอยู่ด้วยกันระหว่างแข่งขันไหมคะ
แนะนำให้อยู่ด้วยกันระหว่างการแข่งขันค่ะ เพราะจะทำให้การประสานงานหรือการคุยกันเป็นไปง่ายขึ้นขอโทษค่ะ ง่ายดายมากขึ้นค่ะ ในเรื่องของ eye contact หรือว่าเหมือนกับว่าท่าทางในเชิงกายภาพนะคะ ก็จะแนะนำให้อยู่ด้วยกันมากกว่า แต่ถ้าไม่สะดวกก็แน่นอนว่าเข้าแยกคนละซูมได้ค่ะ แล้วก็แนะนำอีกอย่างนะคะ ก็คือไม่อยากให้ตั้ง พื้นหลัง background ของทางซูม เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยถ้านั่งกันอยู่เกิน1คนเนี่ยค่ะ หน้าอีกคนมันจะหายไป อ๋อค่ะ เพิ่มเติมจากทางผู้อำนวยการสถาบันอนุญาโตตุลาการนะคะ ก็อยากจะขอให้งดการใช้โทรศัพท์ระหว่างการแข่งขันด้วยนะคะ ถ่ายรูป อ๋อ ก็คืองดอัดการแข่งขัน งดถ่ายรูปการแข่งขันเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นข้อห้ามจากทางสถาบันนะคะ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมหรือข้อมูลเพิ่มเติมหากสงสัยหรือฟังไม่ทันนะคะ จะมีแจ้งและก็จะมีเขียนไว้ในเอกสารประกอบที่ให้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับสไลด์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะส่งตามไปทางไลน์แล้วก็ทางอีเมลของตัวแทนทีหลังค่ะ
ครับผมเนื่องในส่วนของทีมผู้ประนอมนะครับทางคู่พิพาททั้งสองคนนะครับเป็น นักแสดงจาก ทาง THAC ใช่ไหมครับหรือว่าเป็นบุคคลจากใดครับผม
เป็นผู้ประนอม
เป็น
ข้อพิพาทของทางสถาบันอนุญาโตตุลาการค่ะ
ทั้งในห้องอะค่ะ ทีมผู้แข่งขันจะประกอบด้วย 1 ทีม ผู้ประนอมอีก 2 ทีมเจรจาค่ะ ก็คือผู้ประนอมก็คือเป็นผู้เข้าแข่งขันของน้องๆเนี่ยแหละค่ะที่จะแข่งในห้องเดียวกัน ใช่ค่ะ
เว้นแต่อยู่ๆเขาไม่มา
ใช่ค่ะถ้าเว้นแต่อยู่ๆทีมผู้ประนอมหายไปเราก็จะมีผู้ประนอมของ THAC อะค่ะ เข้าไปเล่นให้น้องๆทีมเจรจา ใช่ค่ะ ก็คือในห้องนั้นก็จะมีผู้เข้าแข่งขัน 3 ทีม เจรจา 2 ทีม ผู้ประนอม 1 ทีม ค่ะ
กรณี ครับผมมีคำถามหนึ่งนะครับกรณีรอบคัดเลือกครับเนื่องด้วยผมทราบมาว่าทีมผู้ประนอมเนี่ยมีเพียง16ทีมถูกต้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
15ใช่ไหมครับ
แนะนำให้ในกล้องปรากฏแค่2คนนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าอยากช่วยอาจจะเป็นเหมือนการส่งซิก แต่ว่าโดยทั่วไปแนะนำอยากจะให้ผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันอยู่นะตอนนั้นนะคะที่เป็นตัวแทนทีม2คนโฟกัสกับการแข่งขันมากที่สุดมากกว่าค่ะสำหรับการช่วยกันในกรณีที่ทีมมีมากกว่า2คนนะคะ ระหว่างที่ได้โจทย์มาก่อนล่วงหน้าเนี่ยอาจจะเป็นการช่วยในแง่ของการระดมสมองหรือว่า
ไม่ได้
brainstorm มากกว่าค่ะ
ครับช่วยไปแข่งได้คือเป็นงี้ฮะไอการช่วยกันเนี่ย ก่อนการแข่งขันได้ไม่มีปัญหาแต่พอเข้าแข่งขันแล้วเนี่ยต้องสองท่าน ที่ลงสนามนะฮะแล้วก็เปิดกล้องทีนี้เราก็จะไม่อนุญาตนะโดยปกติแล้วก็จะไม่อนุญาตให้คุณเนี่ยหันไปปรึกษาคนข้างนอกรวมถึงโค้ชด้วยนะครับโค้ชเนี่ยจะมาช่วยคุณตอนไหนฮะจะมาช่วยคุณว่าหลังจากคุณจบข้อหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกคุณว่า เฮ้ยยูอะตรงนี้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 ยูไม่ควรทำมันจะทำให้เขาเห็นว่ายูเนี่ย ไม่เข้าใจ การทำงานนู้นนี้อะไรเงี้ยอันนั้นโค้ชจะแนะนำให้นะครับ ก่อนลงก็ได้แต่ว่าพอลงสนามแล้วไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ควรไม่งั้นมันก็กลายเป็นแข่ง4คนพอดี นะครับก็จะไม่ได้นะครับต้องแข่ง2คนเลือกมาว่าสำหรับโจทย์ข้อนี้ ใครเก่งคุณอะในทีมคุณอะคุณคิดว่า4คนเนี่ย ใครชอบข้อพิพาทแบบนี้เรื่องทางพาณิชย์แบบนี้เรื่องทางพาณิชย์แบบนั้นเพราะว่ามันจะเป็นสถานการณ์ต่างๆกันไปนะฮะคุณ4คนก็ปรึกษากันว่าใครจะลงแข่งแล้วก็เพื่อนก็สามารถระดมได้ว่าเฮ้ยอยู่ต้องวางอย่างนี้นะถ้าอีกฝ่ายนึงอ่ะเขาตอบกลับมาแบบนี้คุณต้องเดาทางเอานะ มันก็ต้องเดาทางเอามันแน่นอนอีกฝ่ายนึงตอบกลับมาแบบนี้แล้วเราจะเป็นยังไงแล้วเราจะทำยังไง อันนี้วางแผนกันได้เลยไม่มีปัญหาแต่พอตอนเจรจาแล้วเหลือ2คนนะหน้างานต้องคุยกัน ต้องจัดกันนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็คือในรอบการแข่งขันเนี่ยจะมีทั้งหมด 7 โจทย์นะคะ 3 โจทย์แรกก็คือจะเป็นรอบคัดเลือกของเราค่ะ โดยจะนำคะแนนจากทั้ง 3 โจทย์ที่ทั้งทีมประนอมและทีมเจรจาแข่งมารวมกัน แล้วคัดเป็น 16 ทีมเจรจาที่ได้คะแนนสูงสุด และ 8 ทีมประนอมที่ได้คะแนนสูงสุดเพื่อเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะคะ
ค่ะ โค้ชสามารถรับชมในห้องได้ค่ะ แต่ว่าเมื่อเริ่มการแข่งขันแล้วไม่สามารถเปิดกล้องเพื่อส่งซิกให้กับเด็กในทีมได้ค่ะ สามารถเข้าไปฟังรับคอมเมนต์ในช่วงถัดไปของโจทย์ถัดไปได้ค่ะ